สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีกับช่อง Beerทริปนะครับ
ค่ะ
ความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ วันนี้ก็จะชวนกันมาลี้ร้อนพักใจที่อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับ
เพอลี
ก็จะมีกิจกรรมดีๆ มากมายหลายรูปแบบนะครับ
ใช่แล้วเจ้าเราอยู่ที่หมู่บ้านน้ำบ่อน้อยซึ่งเป็นหมู่บ้านของชาวปกาเกอะญอที่ยังใช้วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมนะเจ้า
ว้าว
แล้วบ้านเรือนยังคงโบราณนะคะหลังคา
ดั้งเดิม ครับ
บ้านเรือนยังคงดั้งเดิมแล้วก็หลังคาใช้ใบตองตึง
ใช่
แล้วก็มีฟากไม้ไผ่เป็นเอกลักษณ์ของชาวปกาเกอะญอนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพาไปชมกันเลยเจ้า
ได้เลยครับ อ่ะคุณเอี้ยงเป็นยังไงมั่งที่นี่ครับ
ค่ะฝั่งนี้ก็จะมุงหญ้าคาเนาะ
ครับ
ฝั่งนู้นก็เป็นใบตองตึงนะคะแต่ที่เหมือนกันก็คือฟากไม้ไผ่ทุกหลัง
อืม ใช่แล้ว
สวยๆเลยแบบโบราณแล้วก็ปฏิเสธสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นน้ำไฟนะคะน้ำประปาเนาะ
ครับ ครับ
ยังใช้วิธีแบบดั้งเดิม
ไฟฟ้ายังเป็น แผงโซลาร์เซลล์นะครับ
ค่ะที่สำคัญมีฟืนทุกหลังเลยเนาะ
ใช่
ใช้ฟืนเตาแก๊สนี่ไม่มีนะคะฟืนแต่ละบ้านก็จะเรียงรายสวยงามเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะทั้งปีก็คือเก็บมาก่อเรื่อยๆให้มันแห้งตากแดดตรงนี้นะคะ
ทำ ใช่ครับทำเชื้อเพลิง
นี่ ทำเชื้อเพลิง แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูน้ำบ่อ
โอ้
น้ำบ่อแล้วก็มีที่ หมุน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 ถึงยัง
ครับแป๊บหนึ่ง
โอ้ชอบ
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละถึงแล้วถึงแล้วเสร็จแล้วก็หมุนขึ้นมาครับ
แบบอ้าวนัก
ครับ
อ้าวทำไมเบที่บมาสาวนี่ <laughs> ว้า
โอ้นี่ไง
วน้ำใสๆเลยค่ะ
นี่นี่นี่ แป๊บหนึ่งนะ
ชาวบ้านก็
ชาวบ้านยังใช้น้ำบ่อกันอยู่นะ
ใช่ค่ะใช้รับประทานต้ม
ครับ ครับ
แล้วก็ใส่ด้วยเนาะมีหลายจุดค่ะ สามสี่จุด
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้มนะครับตำบลนาทรายอำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับคุณเอี้ยง
หลังจากที่เราไปชมเที่ยวหมู่บ้านของชาวปกาเกอะญอเนาะ
ครับ
บ้านน้ำบ่อน้อยซึ่งเป็นหมู่บ้านที่โบราณ
อืม
ที่สุดนะ
ครับ
ของอำเภอลี้นะคะแล้วก็ได้มาเที่ยววัดที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอลี้ด้วยค่ะแล้วก็จะมีจุดสำคัญหลายๆจุดกูรูวันนี้คือป้านานหรือไอ้นานดีคือห้องยังไง
ครับ ปุ๊บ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  สวัสดีครับอโมโชเปอร์
เออห้องจะได้ครับ
หน้ายังหล่อยังหนุ่มอยู่เลยไอ้นานโอโมชู
อ๋ออันนี้ ไอ้
ครับ
เปอร์
นันโอโมโชเปอร์ครับ
ผมโอมุชเปอร์ครับวันนี้ก็จะได้ปาแนะนำแล้วก็ไปแอวในวัดพระบาทห้วยต้มนะครับแต่ว่าจุดหลักที่สำคัญที่เราจะไปกันก็คือที่วิหารลอยพระบาทก็จะไปชมภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เล่าประวัติของท่านครูบาวงตัว
อืม
ที่มีศิลา
ครับ
แรงตัวก่อ
มีศิลาแรงตัวมีอย่างต่างตัว นะครับย่อไป
ว้าว
ครับ
ชมกันเจ้า
ได้เลยครับ
ครับผมก่อนเราขึ้นไปกราบสักการะสรีระสังขารของหลวงปู่ครูบาวงศ์นะครับบริเวณด้านหน้าของวิหารพระเมืองแก้วก็มีรูปเหมือนของหลวงปู่ครูบาชัยวงศาพัฒนา
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นอดีตเจ้าวาดของวัดพระพุทธบาทต้ม
อืม
นะครับตั้งอยู่ด้านหน้าแล้วสรีระสังขารของท่านจะอยู่ในวิหารพระเมืองแก้ว นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปกัน
ได้ครับ
ครับ
อืม แม่น เขาก็จะมาแวะ
หลังนี้เป็นวิหารพระเมืองแก้วนะครับเป็นที่ประดิษฐานสรีระสังขารของหลวงปู่ครูบาชัยวงศาพัฒนาซึ่งท่านมรณภาพเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โดยท่านมรณภาพตอนอายุ แปดสิบเจ็ด ปีกับ ยี่สิบห้า วัน เพราะฉะนั้นทุกวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมคณะศิษย์ก็จะมีการมาร่วมกันเปลี่ยนผ้าครองสรีระสังขาร นะครับแล้วก็จะแห่รอบวัดพระพุทธบาทต้ม
อืม
ครับ
อืม
ท่านได้มาอยู่ที่นี่นานหรือยังคะ
เออจริงๆแล้ว หลวงปู่ท่านมาอยู่ที่นี่เมื่อปี สองพันห้า เอ่อ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
อืม
นะครับแล้วท่านก็เริ่มมาเที่ยวถางวัดพระบาทต้มที่นี่
ครับ
หลังจากนั้นก็เริ่มมีพี่น้องที่เป็นชาวปกยอเริ่มติดตามมาช่วยงานท่านต่างๆสุดท้ายหลวงปู่ท่านก็เลยชวนมาอยู่ที่นี่
อืม ค่ะ
จนเริ่มตั้งเป็นหมู่บ้านอย่างเป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่
ค่ะ
นะครับ ครับบริเวณนี้เป็นบริเวณเขตพุทธวาสนะครับ
โห
ครับ
หลักๆก็จะมีวิหารครอบรอยพุทธบาทเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์
อืม
ซึ่งสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยหลวงปู่ร่วมกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำสร้าง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระองค์ท่านเสด็จมาบรรจุพระธาตุไว้ในนี้
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็มีหอพระไตรปิฎกและพระอุโบสถ นะครับแล้วหอสีขาวที่เห็นอยู่นี้เป็นหอเสาล่อฟ้า
ค่ะค่ะ
นะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าหอเทวดา
อืม
นะครับเมื่อก่อนจะเป็นเสาเหล็กสามเหลี่ยมขึ้นไปเหมือนเสาล่อฟ้าที่เราเห็น นะครับแล้วหลวงปู่เห็นว่าขัดกับเจดีย์ขัดกับวิหารท่านก็เลยสร้างเป็นหอขึ้นมาใช้เป็นที่เก็บของแล้วก็มีบันไดวนขึ้นข้างใน
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ จะมีบันไดเวลาเกิดการชำรุดอะไรต่างๆก็จะมีบันไดอยู่ด้านข้างฝั่งนู้นขึ้นไปรอบแต่ว่าตอนนี้เราไปกราบรอยพุทธบาท
อืม ได้ค่ะ
ได้ครับ
นะครับเดี๋ยวเชิญด้านในครับ สำหรับภาพจิตรกรรมฝาผนังภายในวิหารครอบรอยพุทธบาท
ค่ะ
ก็จะเล่าถึงประวัติของหลวงปู่ครูบาชัยวงศาพัฒนา
ค่ะ
แล้วก็วิถีวัฒนธรรมของชาวปกาเกอะญอพี่น้องชาวกะเหรี่ยง
ครับ
นะครับรวมไปถึงตอนตอนที่ท่านไปช่วยครูบาศรีวิชัยในการสร้างวัดการมาสร้างวัดพระพุทธบาทต้มแล้วก็รวมไปถึงภาพด้านหลังที่เราเห็นอยู่นี้
โอ้
ตอนที่ท่านมรณภาพ
อืม ครับ
นะครับภาพด้านหลังนี้เป็นงานประเพณีเปลี่ยนผ้าครองสรีระสังขารของหลวงปู่ครูบาวงศ์
ครับ
ก็มีพี่น้องที่เป็นชาติพันธุ์กะเหรี่ยงหรือปกาเกอะญอที่เป็นลูกศิษย์ของท่านนะครับก็มาร่วมบุญมาร่วมการแสดงออกถึงความกตัญญูให้กับท่าน
ครับ
นะครับพระบาทด้านในของห้องปฏิบัติธรรมของวัดพระบาทต้มนะครับก็มีเรื่องราวเล่าเรื่องประวัติของรอยพระพุทธบาท
ค่ะ
ซึ่งตามตำนานได้กล่าวว่าเมื่อครั้งที่พระพุทธองค์ได้ทรงเสด็จมายังบริเวณนี้ มีชาวบ้านไปล่าสัตว์ผ่านมาเห็นเข้าก็อยากที่จะทำบุญแต่ไม่รู้จะเอาอะไรถวายก็เลยแล่เนื้อที่ตัวเองไปล่ามาได้เอามาถวาย
อื ม
อืม
แต่พระพุทธองค์ท่านทรงอยู่ในการสงบ
ค่ะ
พอชาวบ้านเห็นดังนั้นก็เลยชวนไปต้มข้าวเอามาถวายพระพุทธองค์ท่านทรงเราไปฉันฉันเสร็จเทศโปรดแล้วก็มีพญาเจ้าเมืองมีพญาละวะพญาเมืองเถิงเข้ามากราบทูลต่อพระธาตุแต่พระพุทธองค์เห็นว่าที่นี่ไม่มีที่บรรจุก็เลยทรงตรัสหาก้อนหินมา
อืม อืม
ชาวบ้านไปหาก้อนหินก้อนใหญ่มาแต่ว่าด้วยก้อนหินสกปรก
ค่ะ
ด้วยฤทธิ์ของพระองค์ท่านท่านใช้ไม้เท้าปักลงไปที่พื้นดินเกิดน้ำออกมา
อืม
อืม
ชาวบ้านก็เลยตักน้ำนั้นมาล้างชำระก้อนหินให้สะอาดแล้วก่อนเสด็จต่อไปพระพุทธองค์ก็ได้ทรงประทับรอยพระบาทเอาไว้ ก็เลยกลายเป็นที่มาของพระพุทธบาทห้วยข้าวต้มในอดีต
อืม
นะครับแล้วปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หลวงปู่ก็ได้รับนิมนต์จากคณะสงฆ์อำเภอลี้มาบูรณะมาสร้างที่นี่ แต่เดิมมีเพียงแค่กระท่อมหลังเล็กๆครอบเอาไว้นะครับแล้วท่านก็เลยสร้างเป็นวัดพระพุทธบาทต้มจนถึงปัจจุบัน
อืม โอ้โห
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็น ความเป็นมาของพระพุทธบาทห้วยข้าวต้ม
ครับ
ครับ นี่ก็เป็น รอยพระพุทธบาทพระพุทธบาทห้วยข้าวต้มในอดีตต่อมาเพี้ยนเป็นพระพุทธบาทห้วยต้ม
ครับ
นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญเป็นจุดสำคัญของชุมชนพระบาทห้วยต้ม นะครับเพราะว่าเป็นที่มาของทั้งวัดและทั้งชุมชนด้วย
อืม
นะครับ
อืม ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงพระบาทห้วยต้มนะครับ จังหวัดลำพูนนะ
มีที่เดียวในจังหวัดลำพูนเจ้า
โอ้โห อำเภอลี้จังหวัดลำพูนก็อยากจะมาศึกษาหาความรู้แปลงเกษตรนะครับ
มีหลายแปลงเลยนะแต่เราจะสอบถามใครเอ่ย
อืม ก็เดี๋ยวมาติดตามชมนิดนึงเอามาสอบถาม
สวัสดีเจ้
สวัสดีค
สวัสดี
า
รับโอ้โหเป็นหัวหน้าศูนย์
ครับ ครับ
ที่โครงการหลวงนะครับอืม
ครับ ตอนนี้เราก็มีไม่ว่าจะเป็นงานสาธิต แล้วก็งานส่งเสริมพัฒนาอาชีพ ถ้างานสาธิตภายในศูนย์เราตรงนี้ก็จะมีแปลงผักคะน้า เป็นจะเป็นพืชผักคือมะผักคะน้าแล้วก็มะเขือเทศเชอรี่
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นไม้ผลนี่ก็จะเป็นมะม่วง มะละกอ แล้วก็อะโวคาโดครับ ครับก็
อืมครับ
เราก็จะจะทำการ ทำการศึกษาด้วย แล้วก็จะมี เกษตรกรที่เข้ามาศึกษา หรือว่าหน่วยงานที่เข้ามาศึกษาดูงานตรงนี้ด้วยครับ ของของศูนย์ของเรา
อืม ครับ
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปชมแปลงกันดีไหมครับ
ได้ครับผม
ไปชมแปลงอย่างก่อนดีเจ้า
ครับ ชมแปลงผักครับ
แปลงผัก
อ๋อแปลงผัก
ไปค่ะ
อ่า
ได้เลยครับ อ๋อนี่คือ แปลงคะน้านะครับ
แปลงคะน้าเราจะมี
ครับ
ทำเป็นโรงเรือนผลิตครับเนาะ โรงเรือนในงานผลิตด้วย
อืม ครับ
เพื่อจะให้ ผลผลิตที่ออกมาได้ตามแผนที่เราไว้ได้วางไว้นะครับ
ครับ
ก็ เราก็ในการดำเนินงานเนี่ยเราก็จะ ปลูกกันเป็นรุ่นเป็นรุ่นนะครับเนาะก็ เพื่อ ผลผลิตออกมาก็จะได้ มีการต่อเนื่องให้กับฝ่ายตลาด คือพูดง่ายก็คือแผนการผลิตของเราเนี่ย
อืม
เราก็จะมีการส่งเสริมตลอดทั้งปี
อืม
ทั้งของชาวบ้านครับส่วนมากเราจะเน้นเป็นในงานส่งเสริมงานอาชีพ ของของเกษตรกรครับ
คุณเอี้ยงก็เราไปดูแปลงคะน้ากันแบบใกล้ชิดกันเลยนะครับเออ
ไม่คิดเลยเห็นดอกคะน้าแบบนี้เลยเห็นแล้วอยากกินคะน้าหมูกรอบ <laughs> อันนี้พร้อมทาน
ครับ โอ้โห ครับ
สามสี่วันก็จำหน่ายทานได้แบบ
ครับ
สบายท้องคือปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับเห็นบอกว่าเด็ดกินได้เลยอืม
แม่นอันนี้กินสดๆแบบหมูมะนาวก็ได้
อ๋อ
อ่าแล้วก็ไปผัดคะน้าหมูกรอบอะไรก็ได้
ครับ
เห็นแล้ว อยากซื้อนะ
ใช่
แต่มีจำหน่าย ค่ะ
ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งปลอดสารนะครับ ก่อน จะส่งต่อนะครับ
สังเกตเดินผ่านปกติแปลงคะน้านี่จะมีกลิ่นยานะแต่ตอนนี้
ครับ ไม่มีกลิ่นเลย
ลมหายใจสดชื่น
สูดอากาศ
บริสุทธิ์
บริสุทธิ์นะ บะกุ้ยเต้ภาษาเหนือภาษากลางก็มะละกอสังเกตว่าใบจะแตกต่างกันนะครับนะ
แมนแล้วก็ผล
อันนี้คือ พันธุ์อะไรนะครับ P เมื่อกี้นี้
พี ศูนย์ศูนย์แปด
พี ศูนย์ศูนย์แปด แล้วก็ลูกใจรีรียาวๆใช่ไหมครับ
ลูกมันจะยาวๆจ้ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือ Red Lady
จะปุ้มๆหน่อย
Red Lady จะกลมๆหน่อยนะครับ
ค่ะ ไปต่อโวคาโดอาจจะได้กินเนอะ
ครับ
ไปไปลุ้นกัน โอ้
ว้าว
กายได้กินหรือยังเจ้านี่
ยังครับ
แหมกี่เดือนเจ้า
น่าจะมาสักอีกสักครึ่งเดือน
โอ้มาช้าอีกแล้ว
อันนี้คือผลอะโวคาโดนะครับ
ครับ
พันอย่างคะ
พันธุ์อะไรครับเนี่ยครับ
อันนี้จะเป็นพันธุ์ปีเตอร์สัน
ปีเตอร์สัน
ปีเตอร์สัน
ปีเตอร์สันครับปีเตอร์สัน
รูปทรงมันจะคล้ายๆพันธุ์พื้นเมืองเนาะ
ลูก ครับลูกทรงมันจะมนออกออกสีกลมๆเนาะ
ความ มน
มันกลมๆ
ค่ะ
ต้นที่เราให้ผลผลิตก็จะมี ตอนนี้เราก็จะมีพวกปีเตอร์สัน
ครับ
ให้ผลผลิตกำลังให้ ช่วงผลผลิตครับ
รสชาตินี้จะเป็นประมาณไหนครับปีเตอร์สันนี่
รสชาตินี่มันจะออก มันๆหน่อย
มัน
มันๆหน่อย
ครับ ออกเวลา
เนื้อหนาปะคะ
เนื้อหนาตัวนี้เนื้อหนาตรงขั้วนี่จะออกสีเหลืองหน่อย
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
สมมติว่าถ้าถ้ามันแก่เริ่มแก่แล้วนะ
ครับ
ตรงขั้วตรงนี้จะออกสีเหลืองๆแล้วก็ผิวนั่นก็อาจจะเรียบก็จะมีพวก เป็นจุดๆตรงนี้หน่อยครับเนาะ
ครับ
ก็อันนี้ก็น่าจะสักสิบวันหรือสิบห้าวัน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชุมชนพระพุทธบาทห้วยต้มกันแล้วนะครับกองทัพต้องเดินในท้องละเริ่มหิวข้าวแล้วนะคุณเอี้ยงเป็นไงมั้งเอ่ยครับ
โอมูชูเปอร์
โอโมชูเปอร์แปลว่า
สวัสดีเจ้าหรือสวัสดีค่ะเป็นภาษาของชาวปกาเกอะญอเนาะ
อ๋อ
หรือกะเหรี่ยงนี่เองที่นี่เป็นกะเหรี่ยงสกอร์นะคะเมื่อกี้ได้สัมภาษณ์พี่ๆแล้ว
อืม กระดิ่งสกอร์ เหรอ
โอมูชูเปอร์ที่นี่โอมูชูเปอร์นะคะ
โอ้มือโชเปอร์ค่ะ ค่ะ เป็นแกงข้าวเบ๊อะนะคะ
แกงข้าวเบลอข้าวเบลอนี่เป็นอาหารที่
ค่ะ อาหารของชนเผ่าปกาเกอญอนะคะ
จะเป็น
แต่ว่าที่นี่จะเน้นเป็นอาหารมังสวิรัตินะคะ
นี่สังเกตว่าชุมชนที่นี่เขาทานอาหารมังสวิรัตินะคะก็จะเป็นเนื้อไก่เจนะ น่าจะทำจากเต้าหู้เนาะ
ค่ะ
ข้าวเบลอปกติจะกินเป็นไก่เป็นตัวมาที่นี่ก็ต้องลองนะรสชาติจะเป็นแบบไหนนะคะคุณพี่อะไรคะนี่
อือฮะ ค่ะ พี่อับสองค่ะ
พี่อับสอน
มณีรัตน์ค่ะ
พี่มณีรัตน์เจ้าข้าวเบลอนี่ขาดไม่ได้เนาะ
ก็คือข้าวสารค่ะ
ข้าวสารแช่มาแล้ว
แช่มาแล้วค่ะ
ตามโคกต้องตามแบบ แบบนี้เนาะ เครื่องเทศหอมๆ ใส่น้ำมันค่ะ
ว้าว
แล้วก็ใส่พริกแกง
อืมใส่เข้าไปแล้ว
คล้ายๆพริกแกงอ่อมบ้านเราเหมือนกันนะ
ไก่เจนะคะ
ใส่ไก่
ครับ
เศษไก่เจ
เศษไก่เจเหรอ
ค่ะ พักเครื่อง
อ๋อพักเครื่อง
โกโบละ
โกโบระ
โกโบระแต่ถ้าเป็นทางตากเขาจะเรียกว่าใบตองหอมไม่แน่ใจว่าอันเดียวกันหรือ
แม่น
อัน
เปล่า
อืมอัน
เดียวกัน
อ๋ออันเดียวกันใช่ไหมอืม
เดียวกันค่ะ
หากินยาก
ค่ะ
ใช่ใบนี้หากินยาก
ก็คือเราจะเก็บไว้ก็คือจะตากแห้งไว้จะได้เก็บไว้ได้นานนะคะ
โน่นนี่นี่
ครับ
หมดเลยนะหลายคน
สังเกตนะคะต้องเปลี่ยนหม้อเปลี่ยนทัพพี ใส่น้ำลงไปเยอะหน่อยค่ะเนื่องจากเมนูนี้ใช้เวลานานเนาะเดี๋ยวเราจะไปจัดเมนูต่อไปนะคะทำเมนูอย่างเจ้า
แกงเย็นนะคะ
แกงเย็น
ค่ะ
เครื่องปรุงง่ายมากเลยค่ะมีเกลือมีมะขามเปียกนะคะแล้วก็พริกกะเหรี่ยงเห็ดฟางแล้วก็นี่โกโบระขาดบ่ได้
ช่วงนี้ก็รอเห็ดให้สุกก่อนนะครับ
ค่ะ
เห็ดฟาง
หอมๆ
ครับ
เขาบอกว่าเห็ดลมอะต้องไปหาบนดอย
ครับ
หาบ่ทัน
โล
ก็ใช้เห็ดฟางนี่แหละต่อไปก็เริ่มแกงแล้วเนาะสังเกตแกงเย็นนี่จะไม่มีเตาร้อนๆนะคะ ใส่น้ำเปล่าเข้าไปค่ะ น้ำเย็นๆนี่เลยเขาเรียกแกงเย็น
ค่ะ
มีภาษากะเหรี่ยงไหมคะ แกงเย็น
ตาตาจื้อทีนะคะ
ตาจึกครี
ตาจื้อทีตาจื้อก็แปลว่าแช่
ค่ะ
ทีก็คือน้ำเป็นอาหารแช่น้ำอะค่ะ
ค่ะ ฮะ อาหารแช่น้ำ
ค่ะ
เข้าสู่เมนูสุดท้ายเมนูที่ต้องมีทุกมื้อ
ทุกมื้อนะคะ
โอ้ น้ำพริกดำ
ค่ะหรือว่ามุ้ยแหละซูค่ะ
มูแหละซู
ค่ะ
ทำง่ายอีกแล้ว
<coughs> ง่ายค่ะอันนี้อุปกรณ์ส่วนผสมไม่เยอะค่ะ
ก็จะมีสามอย่างมีเกลือมี
โกรโบละ
โกโบระแล้วก็มี
แล้วก็พริกแห้งนะคะ
พริกแห้ง ค่ะทำกัน ขั้นตอนแรกต้องให้มันดำก่อน
<coughs> ขั้นตอน ใช่เราจะคั่วไฟอ่อนนะคะคือเราจะใส่พริกก่อนพริกก็คือเราจะไม่เด็ดคั่วนะคะเพราะว่า
อ๋อ
คือบ้านเราจะเชื่อเกี่ยวกับไสยศาสตร์ถ้า ก้านพริกก็คือจะไม่มีใครทำอะไรเราได้
ฮะ เมื่อกี้เกือบเด็ดแล้ว
ไม่เด็ดค่ะนี่คือเราจะใช้ก้านไปด้วยนะคะ
<laughs> ค่ะ ใส่เยอะไหมคะต้องแซ่บแน่นอน
แล้วเวลาทำก็คือชาวบ้านเขาจะทำทีละเยอะๆแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนนะคะ
อืม อ๋อ
เราจะคั่วพร้อมกับไอใบโกรโบลาเลยค่ะค่ะ
โกโบระ ขั้นตอนคั่วนี้ใช้ไฟประมาณไหนอ๋อไฟอ่อนๆ
ไฟอ่อนนะคะ ก็คือ ค่ะก็คือจะคั่ว คือจะใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะคะ
ค่ะ มันจะได้ไม่ไหม้แต่สีมันจะได้ความดำ
ค่ะ ได้ ได้ความดำแล้วก็
แต่ไม่ขมเนาะ
ความหอมด้วยนะคะ
อืมพริกดำดำแล้วเจ้า ต่อไปก็โขลก
โคก
ตำ ใส่ก็เกลือเท่านั้นโอ้โห พริกดำนี่จะกินกับผักลวกช่วงนี้หน้าหน่อเยอะก็
ตักใส่ถ้วย
ค่ะคือจะเป็นหน่อต้ม
หน่อต้ม หน่อทอด
อืม ต้มกับทอดนะครับ
แน่น
กินคู่กับน้ำพริกดำ
หอมจังเลยไม่ใส่ไม่เติมน้ำผสมเนาะ
เติมค่ะผสม
อ๋อผสมน้ำด้วยนะครับ
อ๋อ โอเค นี้แหละ
อืมประมาณนี้นะครับ
ตอนนี้ใส่เครื่องแกง
อ๋อ ครับ
แล้วก็ไก่เข้าไปแล้วไก่มังสวิรัติต้องใส่ใบ
ใส่ใบโกรโบ
โกโบ
โก
ระ
ระ
โบระที่เผาที่ย่างหอมๆเรียบร้อยแล้วนะ
นะคะ ค่ะ
อืม
จ้ะ เสร็จแล้วร้อนๆหนืดๆแบบนี้เลย
เรียบร้อย
ข้าวเบลือ
ครับ
สูตรมังสวิรัติเดี๋ยวเราไปชิมพร้อมอีกสองเมนูเนาะ
ทั้งสามเมนูร่วมด้วยช่วยกันในการ ทำนะครับอ่ะเมนูแรกมีอะไรบ้างครับเนี่ย
แมน แกงเย็น
แกงเย็นนะครับ
แซ่บๆข้าวเบลอ
แล้วก็มี ข้าวเบอร์นี่ขาดไม่ได้เลยนะครับแล้วก็
น้ำพริกดำ
น้ำพริกดำนะครับโอ้โห
ดำจริงๆ
ใส่พริกไม่รู้กี่เม็ดนะเมื่อกี้นี้
ช่วงนี้หน้าหน่อก็หน่อไม้เยอะหน่อยข้าวสวยร้อนๆกินกับ
ข้าวสวย
แกงพื้นบ้านนะน่าจะแซ่บไปลุย ลุยอะไรก่อน
สำหรับตอนนี้นะครับเราเที่ยวชมในหมู่บ้านเที่ยวชมวัดแล้วก็กิจกรรมต่างๆในชุมชนแล้ว
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ก็คือเรื่องของการทำเครื่องเงินของชุมชนพ่อไหต้ม
อืม
อ
โอ
นะครับ
ืม
้
ก็ถือได้ว่าเป็นเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญของพระบาทห้วยต้ม
ครับ
นะครับเราก็มีการทำเรื่องของเครื่องเงินในชุมชนนะครับ
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันด้านใน
ได้เลยครับผมครับ
สวัสดีครับคุณซูเปอร์
สวัสดีครับอโมชอปเปอร์
โอโมซูเปอร์
ครับ โอ้โห
ครับนี่ก็เป็นการทำเครื่องเงินนะครับถือได้ว่าเป็นงานหัตถกรรมส่วนหนึ่งของชุมชนพระไหต้ม
ครับ
ที่ทำให้เศรษฐกิจของชุมชนพระไหต้ม มีความก้าวหน้านะครับ
ครับไอ้หนานครับตอนนี้เราอยู่จุดไหนของหมู่บ้านครับ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์วิจัยหัตถกรรม พระบาทห้วยต้ม นะครับ
อืม
ซึ่งเป็นแหล่งรวมผลิตภัณฑ์ของชุมชน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเงินผ้าทอและเครื่องจักสาน
ครับ
นะครับซึ่งเราจะมารวมไว้ที่บริเวณนี้
อืม
นะครับสำหรับผู้ที่สนใจในงานหัตถกรรมต่างๆสามารถมาเลือกสรร นะครับแล้วก็มา มาช็อป มาชมได้
ครับ
ครับผม
โอ้โห
เตรียมตังเต็มกระเป๋าเลยนี่
โอ้โหยัง
ครับผมเดี๋ยวเชิญด้านในเลยครับ
<laughs> อะไรเนี่ย จาก
ไป
จากกระเป๋าที่มีอยู่แล้วจะแบนกว่าเดิม
นัก ไปไปชม
ครับผมเดี๋ยวเชิญเลยครับ
อ๋อได้ครับ
ค่ะ
บริเวณในส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของเครื่องเงินนะครับก็จะเป็นเครื่องเงินทำมือของชุมชนห้วยต้มก็จะมีลวดลายทางธรรมชาติต่างๆนะครับแล้วก็รวมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแหวนในเรื่องของกำไลเรื่องของสร้อยนะครับแล้วก็จี้ต่างหูต่างๆนะครับก็จะมีรวมในบริเวณของศูนย์หัตถกรรมที่นี่
ค่ะ
ครับ
และนอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของผ้าทอก็มีเรื่องของผ้าทอที่เป็นแบบดั้งเดิม
ค่ะ
แล้วก็มีการเอามาปรับประยุกต์
อืม
โอ
เป็นเสื้อคลุมหรืออะไรต่างๆ
้ งามขนาด
เพื่อเพื่อที่ว่าจะสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ
ครับ โอ้เข้าทางคุณเอี้ยงแล้วเนี่ย
แล้ว
ขนาดนี้ฟังเพลง
ครับ
อันนี้อันนี้เสื้อคลุมของตึงพ่อใจตึงไม่ยิงนะครับ
ว้าว
อืม
เพราะว่าโดยปกติแล้วชุดของคนปกาเกอะญอหรือชุดของกะเหรี่ยงเนี่ย
ครับ
จะเป็นเสื้อลักษณะนี้
นี่อันนี้ร่างเดิม
นะครับเป็นชุดดั้งเดิมซึ่งด้านหน้าด้านหลังจะเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่นี่นี่
อืม
นะครับแล้วก็จะบอกมีช่องที่ว่าจะปกปิดหรือว่าเก็บซ่อนสิ่งต่างๆได้
ใช่
ครับ
นี่
นะครับ
ไม่มีกระเป๋า
เพราะว่าในส่วนชุดปกาเกอะญอเนี่ยถ้าหากว่าเป็นละอ่อนสาวนะครับคนที่ยังมาแต่งงานจะเป็นชุดยาว
ใช่
อันนี้เรียกว่าชุดเชวา
เป็นเป็นชุดยาวเป็นชุดเชวาเหมือนชุดเด
ใช่ไหม
อืม
อืม
รสนะครับคือสำหรับแม่ยิงเลยเนี่ยก็จะเป็นชุดยาวลักษณะนี้
ชุดเชวา
ครับ
ที่ยังบัแต่งงานแต่ถ้าแต่งงานแล้วก็ใส่เสื้อแล้วนุ่งผ้าถุงแต่ว่าณปัจจุบันนี้มันมีสีอื่นที่เข้ามานะครับเป็นสี
ครับ
โอ
สังเคราะห์
้
โอ้
ต่างๆนะครับ
โหสีสีแสดเลยเนี่ยสวยมากเลย
ก็ขึ้นอยู่กับความชอบแต่ว่ายังคงรูปแบบเดิมเอาไว้อยู่
ใช่
อย่างพระบาทห้วยต้มเนี่ยจะเป็นที่รวมของพี่น้องปกาเกอะญอที่มาจากหลายๆที่
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นลายผ้ามาจากความแตกต่างของพื้นที่
ค่ะ
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูลายผ้ากัน
อยากได้หมด
ครับ
จะมีงานของแลกเปลี่ยนต่างๆแล้วลายผ้านะครับก็จะมีความแตกต่างกัน
เลย ค่ะ โอ้ อมก๋อย
โอ้
ครับ
อมก่อย
อันนี้มาจากอมก๋อย
อมก๋อยจะต้องเนอเนาะ
เนอเนอหน่อย
ถ้าลายผ้าลักษณะนี้มาจากอำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก
ถ้าสองอย่างจะมีลูกเดือยนี่
อ๋อนี่ไง
ครับ
สวยมาก
เอกลักษณ์ของเขานะครับ
อย่างลายผ้าลักษณะนี้มาจากแม่ตื่นแม่ระมาด
แม่ตื่นแม่ระมาด
แม่ระมาดโอ้เราก็ไปบ่อยอยู่แม่ระมาด
ครับ ก็จะมีลายผ้าที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้น
โอ้ต่างจริง
ถือได้ว่าพระบาทห้วยต้มเป็นศูนย์รวมของพี่น้องที่เป็นชาติพันธุ์กะเหรี่ยงมาจากหลายๆที่
ๆค่ะ
อืม
นะครับ
ก็วันนี้เราก็ได้ทำกิจกรรมหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวได้ทั้งความรู้นะครับที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงพระบาทห้วยต้มนะครับอำเภอลี้จังหวัดลำพูนเขาบอกว่าที่นี่ไม่ธรรมดาจริงๆอ่าเราไปที่ไหนกันมาบ้างครับคุณนกเอี้ยง
อ่ามีทั้งไปชิมอาหารท้องถิ่นนะคะของชาวปกาเกอะญอแล้วก็ไปชมวัดที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอลี้
ครับ ใช่
วัดพระบาทห้วยต้มนะคะ
ว้าว แล้วไปชมผ้าของชาวปกาเกอะญอซึ่งมี หลายหมู่บ้านหลายอำเภอเนาะเอามารวมกันก็จะได้เห็นหลากหลายวัฒนธรรม ได้เห็นวิธีการทำเครื่องเงินแล้วก็ไปชมแปลงผักนะครับ
ค่ะ
ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งท่องเที่ยวโอ้หลากหลายมากมาย หลายกิจกรรมนะครับ
ถ้าใครชอบก็มาเที่ยวมาชมดูวิถีชีวิตทางนี้ได้นะคะ ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนรอติดตามนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ